สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารัก ของนกแก้วนะคะ วันนี้ เราจะมาพูดเรื่องพูดผีนะคะ สมัยที่ ที่นานกแก้วข้างล่างนะคะเขาจะทำชลประทานใช่ไหมคะ ทำชลประทาน ทีนี้ พ่อนี่ก็ได้ บริจาค ที่ดินส่วนหนึ่งที่ติดชลประทานนะคะให้เขาได้สร้างชลประทานใช่ไหมคะ แล้วพ่อก็เป็นคนที่ อ่า เหมือนแกจะ สื่อถึงผู้ผีวิญญาณได้อะไรประมาณนั้นนะคะ อ่าทีนี้ ผีอะผีก็มาบอกพ่อว่าอ่า อ่าสู้สู้อ่าพ่ออ่าพ่อของนกแก้วแกชื่อบุญชูนะคะ แกบอกว่า อ่าขออภัยนะคะโอ้ลมแรงมาก สู้สู้มึงไปย้ายบ้านให้กูหน่อยน้ำมันจะท่วมบ้านกูแล้วกูกลัวลูกกูตกน้ำอะไรประมาณนั้นนะ พ่อว่านะคะพ่อเล่าให้นกแก้วฟังนะคะ พ่อก็เลยบอกว่า โอ้ยจะมันมึงสัวเนาะมึงก็ย้ายบ้านเจ้าของเองก็บ่เป็นเนาะมึงก็ต้องได้มาบอกกูเออประมาณนี้นะคะ มึงก็ขี้เหร่เนี่ยอะไรประมาณนั้นนะนะคะพ่อว่า มึงก็ย้ายบ้านของมึงเข้าไปมึงก็ย้ายไม่เป็นเนาะเออพ่อว่าอย่างนี้นะ จนได้ไปย้ายที่ถึงที่เขาอยู่นะคะ พ่อเขาจะเป็นสมัยก่อนเขาจะเป็นคนไล่ปอบไล่อะไรใช่ไหมคะ พอแกเก็บแก่ตัวมา พ่อก็ได้ไปเข้าวัดเข้าวาถือศีลกิน เอ่อเจอยู่วัดแกก็ไม่ได้มาทำเรื่องเกี่ยวกับอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ สมัยที่แกยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็สมัยก่อนก่อนที่เขาจะทำชลประทานนะคะ หน่อไม้นี่เป็นดงเลยนะคะ แม่กับน้องแก้วนี่ไปเอามา วันหนึ่งมาไปเอามาสองรอบนะคะ ไปแล้วก็มาสับๆทำอ่า หน่อไม้ดองไว้นะคะจนได้ขายแล้วนะคะหน่อไม้ดองแล้วก็ พอมารอบหนึ่งละก็ไปอีกรอบหนึ่งอยู่อย่างนั้นนะคะ เป็นดงเลยค่ะสมัยก่อนที่เขายังไม่ทำชลประทานนะคะเนี่ยค่ะ ได้อย่างก็เสียอย่างนะคะตอนนี้ป่าหน่อไม้ก็ กลายเป็นน้ำหมดแล้วเป็นชลประทานหมดแล้วค่ะแถว ปลายนานกแก้วอะค่ะ คือ พ่อก็จะคุยกับผีได้ค่ะ <laughs> ประมาณนั้นแล้ว สมัยก่อนนี้ถ้าปอบ ปอบสิงบ้านใครเขาก็จะไม่เรียกแต่พ่อแหละค่ะ แล้วแกก็รู้ด้วยนะคะว่าใครเป็นแต่แกก็เป็นคนไม่ค่อยค่อยพูดนะคะ ไม่ไม่พูดไม่อะไรให้ใครฟังอะไรนี้ค่ะ ทุกคน มีเรื่องอะไรก็จะมาบอกให้พ่อแหละ อะไรเออปอบ ปอบเข้าบ้านนี้ปอบสิงบ้านนี้ แล้วเรียกตาซูมาเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยพ่อนี่จะ โดนเรียกบ่อยที่สุดนะคะสมัยแกเป็นเด็กนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามนกแก้วด้วยนะคะ ติดตามช่องทาง นกแก้วนกแก้วเฟซบุ๊ก เหมือนกันค่ะ ก็นกแก้วนกแก้วเพจ นกแก้วนกแก้วเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพจนกแก้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามนกแก้ว ขอบคุณมากค่ะ